นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ร่วมทำบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่ทำเนียบรัฐบาล พร้อมอวยพรคนไทยขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ถวายสักการะพระพรหมพระภูมิ และศาลตายายประจำทำเนียบรัฐบาล ก่อนเป็นประธานในพิธี งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป พิธีรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีกล่าวอวยพรว่า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับทุกท่าน ที่สำคัญได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมงานกับทุกท่าน และถือเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาร่วมกัน ในการสืบสานวัฒนธรรมไทยที่มีมาอย่างช้านาน ให้คงอยู่ต่อไปอีก อีกทั้งวันสงกรานต์ยังเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันครอบครัว ขออวยพรให้ประชาชนมีความสุขในวันสงกรานต์
วันสงกรานต์นะคะก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติด้วยนะคะแล้วก็เป็นวันครอบครัวค่ะซึ่งนับว่าเป็นวาระสำคัญนะคะที่ก็ขอให้โอกาสนี้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสใช้วันหยุดยาวค่ะอยู่กับคนที่ท่านรักนะคะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเอ่อเราก็จะกลับมานะคะทำงานร่วมกันอีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าอยากให้ท่านมีเวลาที่ได้พักเพื่อจะได้ไปชาร์จแบตตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าคิดว่า ผ่านมาประมาณเกือบสี่เดือนจากจากมกรามานี่ก็ทุกท่านทำงานหนักกันทุกคนนะคะในด้านต่างๆช่วยเพื่อเพื่อช่วยกันที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการช่วยเหลือประเทศชาตินะคะแล้วก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะก็ขอท่านได้พักให้เต็มที่กลับมาทำงานอย่างมีพลังเยอะๆนะคะจะได้ช่วยกันนะคะเป็นเป็นแรงสำคัญสำคัญให้ให้ประเทศชาติได้ไปต่อนะคะแล้ว